สวัสดีครับพบกับช่องสู้เพื่อแม่ ชาแนล นะฮะตอนนี้ผมก็มาบ้านพี่บ่าวนกนะ เอฟ ซี นะครับมาทำอะไร นะครับ นี่นะครับ เอฟ ซี อุ้ย รถอะไรนะฮะ นี่นะครับวัฒนวัฒนกรรมใหม่นะครับของการทำเกษตรนะครับนี่นะครับ เอฟ ซี จะรู้นะครับว่าเห็นนะฮะ เอฟ ซี อ่ารถเกี่ยวข้าวหรือรถสีข้าวภายในตัวเลยนะฮะ เอฟ ซี นะครับ มันก็จะมีฟัน เยอะๆอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ เอฟ ซี เพื่อที่จะเวลาปั่นข้าวเข้าเนาะเวลาที่ จะดึงข้าวต้นข้าวเข้าไปนะครับ แล้วเมล็ดมันก็จะร่วงเข้าไปข้างในเลยนะครับนี่ข้างในนั่นนะฮะ เอฟ ซี เครื่องเนี่ยครับทุกวันนี้ครับ ใช้เทคโนโลยีเข้ามาแทนแรงงานของคนนะครับแรงงานคนเนาะมันก็จะสะดวกสบายนะกว่าเดิมนะครับหลายสิบเท่านะฮะ นะครับผม อ่านี่นะครับ อันนี้มาจากอุดรนะพ่อเขาบอกว่ามาจากอุดรเนาะแล้วก็ใครที่ อ่า อยากจะมา รับคือรับเหมารับจ้างนะฮะว่านนะครับก็สามารถนะครับมาคุยกับเขาได้นะฮะ นี่นะครับมาถึงตอนไหนครับเนี่ยเมื่อ
วานนี้
เมื่อวานนี้นะครับอืม
เขามาเอาเมียอยู่กกตูมน่ะ
เออคนอุดรมาเอาเมียอยู่กรุง
คนอุดร
อ่าคนอุดรนะครับ
มาอยู่ที่กกตูม
อืมนะครับผม
เพราะว่าเขาไปโรงเรียนอยู่อุดร
อ๋อเขาไปโรงเรียนอยู่อุดรนะฮะ
เขาก็มีแฟนอยู่อุดร
อืมเขามีแฟนอยู่อุดรนะครับ อ่า มาเมื่อวานนี้ก็ อู้ อ่าล้อมัน จะคล้ายๆรถถังนะ เอฟ ซี นะครับรถ รถอะไรนะรถอะไรนะฮะ เอฟ ซี ล้อมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับแบบนี้นะครับ อ่า
มะละกอมะละ
อ่า เพราะว่าเวลาเวลามันเลื่อนนะครับมัน วิ่งนะมันก็จะสามารถนะครับ โคลนอะไรต่างๆที่มันจะติดล้อติดอะไรได้เนาะนะครับนี่ การขับเคลื่อนโอเคฮะ อืมนะครับนะฮะคล้ายๆกันนะฮะ เอฟ ซี โอเคเรามาดูทางนี้กันนะครับอ่า มาบ้านพี่บ่าวนกนะฮะก็ อ่าคุณแม่พี่บ่าวนกจะทำอะไรนะครับตำมะละกอหรือเปล่านะฮะ
กับปิ้งปลากับปิ้งเขียดนี่
อ่าไหนครับ
กินแล้ว
อันนี้ปิ้งเขียดเอามาดูหน่อย
ปลายังไม่เอามา
อ่า
ว่ามันสุกมันไม่สุกแล้วก็ไปใหม่
อ่า อืมนะฮะ
ปลากลิ่น
นี่นะครับพ่อพี่บ่าวนกเนาะก็ อ่าเป็นไงเดินได้ปกติแล้วนะครับผม
ยังไม่ปกติเท่าไหร่
อ๋อ
ยังใช้ไม้เท้าอยู่
ยังใช้ไม้เท้าอยู่เนาะก็จะ อ่าทีแรกก็ยังใช้ไม้เท้าแล้วก็ ไม่ใช้ สลับกันนะ นะครับมันก็จะเป็นบางช่วงบางอาการเนาะนะฮะ อ่า
บอกว่ากำลังจะเช่า
ต้อง
บางทีก็เดินไปแล้วบางทีก็ไม่ได้ใช้เลยนะถือไป
กินไหมแตงสุก
อ๋อ
เฉย
กินบอกกินไหมแตงสุก
ซื้อไปเฉยๆ อันนี้แตงรายนะครับ
กินไหม
อ่าฮะ ครับผม
ไม่จะโลกมะละกอ
แตงแตงแตงรายนะฮะ
ๆรีบด้วยค่ะ
เดี๋ยวจับจับไปที่ลือแล้วมีด
อ่า นี่พี่บ่าวนกนะครับแต่งตัวซะหล่อเชียวนะฮะ อ่า นี่ถามหน่อยพี่บ่าวนกอันนี้คืออันนี้ต้องสอบถามพี่บ่าวนกนะครับ เป็นอันที่มาเป็นยังไง
อะไร
หน้า
ฮะ
รถ หลอนหน้า
อ่า
หน้านี้
อ๋อรถอุดรมาย้ายมานี่นะ
เพราะว่า
เป็นหลานสาว
อืม
หลานสาวนะ เขาไปเอา
สาวนะฮะ
อยู่ที่อุดรเขาไปเรียนเขาก็เอาอยู่ที่อุดรนั่นแหละ
อ่า นี่ราคาที่เขาจะว่าว่านคือแบบว่าใครที่อยากจะมาไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวอะไรใช่ไหม
ใช่
มาติดต่อเลย
แล้วก็สามารถพูดเอาเลยติดต่อเลยราคาล่ะ
คน
อ่า
สาม
อันนี้เหรอ
อ่าเบอร์โทรนะฮะ เบอร์โทรนะครับ
แค่จะลกมะละกอก่อน
อ่า ราคาราคายังไม่รู้ใช่ไหม
ไร่ละเจ็ดร้อยบาท
ไร่ละเจ็ดร้อยเนาะนะครับ
ของแม่ยังไม่สุก
ก็สามารถนะครับ โทรมาสอบถามได้ พูดคุยราคาได้นะฮะ เอฟ ซี นะครับผม
ว้าโอ้เป็นคือไหวเลย
อ่า วันนี้ก็มาบ้านพี่บ่าวนกนะครับ ก็มา เยี่ยมแล้วก็มาเล่นนะมานั่งเล่นอะไรต่างๆด้วยนะฮะ อ่า
มากินข้าวแรงด้วยกัน
อืมนะฮะ
เสียย่าอันนี่จะ
อืม
ตำมะละกอสู่กินแล้วก็ปิ้ง
ค่ะ
ปลามีดจะไปที่เลือดเนาะ กินไม้เต็ม
อ่าฮะ นี่นะครับ
มีดบางจะเอาไปกินไม่ใช่เลยเหรอ
มาดูการใช้ชีวิตของพี่บ่าวนกนะฮะ
<laughs>
อ่า แต่ละวัน
จับไป
พอตัวนี้
แต่ละวันก็ต้องไปกรีดยาง
นั้นก็ไป
เมื่อแรงไม่ได้ไปพัก
อ่าวันตอนเย็นไม่ได้ไปนะฮะ
พัก
อ่า
หนึ่งพักหนึ่ง
พักเนาะ
หนึ่งหนึ่ง
อ่า
คืนเว้นคืน
คืนเว้นคืนนะฮะ
อยู่
ฮะ
อยู่อยู่บ้านเขา แล้วเขาเขาเอาแห้งเหนียว
อืมอยู่อยู่บ้านเขาเอาแรงกันใช่ไหม
มัน ใช่
ก็ไปพูดปากต่อปาก ใช่ไหม
ใช่ไปก่อน
เราก็ต้องไปไปช่วยหน่อยนะครับ
ไปก่อนไปก่อน
ไปก่อนใช่ไหม
ใช่
แล้วรอบหลังเราเสร็จนะสมมุติว่าผมเสร็จ เราก็ไปช่วยเขา นะฮะ ก็ต่อไปเรื่อยๆกี่คนอย่างนี้ใช่ไหม
จ้างห้าคน
จะ ฮะ
จ้างคน
จ้างคน นะฮะ
แต่ก่อนอ้างคนคนสิบคนห้าคน
อื มสิบคนห้าคนนะ
ใช่
อืมนะครับ อ่า
ยุงทำไมเยอะ
ยุงเยอะนะฮะ นี่นะฮะ เอฟ ซี เดี๋ยวผมจะ ให้ เอฟ ซี มาดูไอตัวไอตัวเขาว่าอะไรขายาวๆโยงๆเนาะนะฮะ นี่นะฮะ
เขียด
เขียดนะครับ
เขียด
เขาเรียกว่าเขียด
อืม เขาเรียกว่าเขียดนะครับ
เขียดตา
<laughs>
ยาวๆมันขออนุญาต
อูด
เขาจะว่า <laughs> โอ้
อันนี้ อืม
ปลาแม่ไม่ให้ดูมันดังไฟไหม้
บ้านบ่าวนกมันโหดกินหัวเขียด
โอ้ยมันกินไปหมดนะกินได้นะครับผมอ่า อร่อยนะนะครับ
ปลาไม่ให้ดูไฟไหม้
อ่า นี่นะฮะ
ไฟไฟไหม้
ก็อากาศเย็นๆนะครับตอนเย็นเนาะประมาณ
ไม่เย็นวันนี้ไม่หนาว
ไม่หนาวเท่าไหร่นะฮะ แต่ก็มีอากาศเย็นๆอยู่เนาะ
เมื่อคืนนี่หนาว
อ่า ช่วงเย็นนะครับเนาะ เอาหลังบ้านของพี่บ่าวนกนะฮะ อ่า นี่เลยนะครับ นกนะฮะ เอฟ ซี นกนกนก ไปไหนแล้วอ๋อต้นมะขามต้นอะไร นะครับ ก็เป็น เสียงนกร้อง นะฮะ โอเคครับประมาณนี้นะครับฝากกดติดตามนะฮะกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยกับช่องทัพภูไม่ใช่เนาะช่องทัพภู ชาแนล และสู้เพื่อแม่ ชาแนล นะครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปครับขอบคุณมากครับผม